สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้พบครับ บ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับมื้อนี้ได้นี่พี่น้องนี่
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกพี่น้องปลาดุกมื้อนี้โอ้ยปิ้งหอมๆเลยครับ
ของแท้
กับตำบักถั่วพี่น้อง
ตำบักถั่วสูตรสูตรสูตรพิเศษ
ผักมื้อนี้มี มีผักพิเศษครับพี่น้องผักหยังว่ามัน
ผักอีหิน
ผักอีหินพี่น้องไหม
แต่ว่าคันว่าสุภาพผักคุณฮีนครับ
คุณหินบ่ <laughs> เอาพี่น้องไหมโอ้ย กำลังกินข้าวพอดี
ที่ขากำลังที่ไหน
หอมๆเลยครับ
สายลุงกับ
กับข้าวเหนียวคือเก่ามื้อนี้ เตรียมติ๊บคือเก่าพุ่น บรรยากาศดีครับ ว่าหันกับฝนตกลิ้นพี่น้อง ฝนตกลิ้นว่าหันว่ามันสิ
มันสิได้เพ่น
โอ้มันสิได้เป็น มาพี่น้องไหม เรายังไงคือเก่า อู้หอมหอมยังประมาณมื้อนี้
สด ความสุขมาลูก
เอ้ยครับเนี่ย ตำหมกถั่วไหม สูตรเด็ดใส่บักอึกเนาะ คุณอึกครับ
เอาบักมันสิบ่สุภาพ
อืม
อืม
นี่อะไรอืม
ว่าผักนี่ตัวนี้กับตำบักถั่วไม่แซ่บ
อืม
เดี๋ยวจะลองเบิ่ง
อืมลอง อืม
ผักอยู่น้ำทงไห้ทงหน้าครับ
น้องใหม่ก็มีพี่น้อง น้องใหม่ต้มเพิ่นเนาะ
ไปโลกะ
อืม
ไปโลกะไปพอผัก เบิ่งลองเบิ่ง
อืม
อืม
ครับปะ
ผ่าน
อืม
มันก็เหมือน ผักกระจองผักไผ่แหละ
อืม
อืม หาที่เลย
ครับเนาะ
หากินไปยังไง
เขา เขากันครับพี่น้อง ปลาดุกครับ
ตำบักถั่ว
ปลาหมึกตัว
อืม
อืม
อืม เขานี่คือเขาท้า
อืมผมถอนเลยครับ ว่ามันตำหมกหงแสบดีว่ะ เพื่อแสบพี่น้อง
สูตรเด็ด
อืม เกิดน้ำเงินหนาป่ะ
ตำหุ่งก็แซ่บ
อืม
ใส่นี่หมดเลย
ยัง
ผักเม็กผักกระโดนและผักอีฮีน
อืม มันเกิดน้ำเงินหน้าเกิดน้ำกันแท้
ข้างหน้า ข้างหน้า
โอ้พี่น้องโอ้จริงทำเลย เป็นพี่น้องต่างประเทศแล้วเนี่ย
มาเด้อครับ พี่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
ทางด้านสปปลาว
อืม
ทีมงาน คนไทยที่ไปอยู่เกาหลี อืม
อืม
มาแซมกันครับ
ยังไงเนาะยังไงเนาะ
มา
หายังไงพี่น้องมาเท่า อืม
ตับตัวใส่ไปแล้ว
อืม
แสบเบี้ยสอกนี่
อืม
อืมฮอตฮอต
โอ้ประมาณปีไหนพอดีเลยครับพี่น้อง
อืม อืม บ่ตกเลยฝนผ่านแล้ว
อ๋อ อืมหลอกทางมัน
มื้อนี้ผักบ่เบิดสวน ผักเบิดหน้า
เฮ้ยพี่น้องนี่ หอมขนาดเลย อืม
ฝีมืออีหลีปิ้งปลา หวานจ่วยๆ กลางจะทิ้งไปเรื่อยๆเด้อ
เอาสมุนสมุนบ่
สมุนสมุน ได้ได้ซองกระทง กินหางก็สิลอยแต่น้ำเก่งได้บัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องซาแล้วกองเขา
โอ้ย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 
เกือบเกือบ
เดี๋ยวความพระเขาโอ้ย ว่าเรียนความพระเขาครับโมโหหิว
อืม
อืม เดี๋ยว ต้องมากมากจังหน่อยก่อน มากจังหน่อยก่อนก็เอาไว้
อืม
โอ้ยสุดยอดครับ
อืม
เห็นไหม
ผักแซ่บเนาะ
ผัก ผักกดหินเนี่ยบ่
อืม จับดี
มันอ่อน แต่มันเหี่ยวๆจักหน่อยแซ่บกว่านี้อยู่
บ่
อืม มันต้อง ยุบๆลงจักหน่อย
ว่าสูตรจิ้มต้องเงียบๆบ่
อืม แล้วแต่ผู้มักหรอวะ มึงหักคอกัน
อืมเดี๋ยว
ฝากฝากบฝากบ่าวแผนมือได้ใช่ไหมถามมึง <laughs> แฟนครับถามหาแล้ว คิวยาวแห้ง
โอ้พี่น้องเนื้อโอ้ย แซ่บครับ ประมาณมันมีสูตรปิ้งนะพี่น้อง สูตรปิ้งปลาดุกเลย ไปยังหูมาทำมันเด้อ
สุกสุกของเนื้อใน สุกเนื้อในทั้งในทั้งนอกบ่ใหม่พร้อม
อืม
เพื่อนว่าเสียบหยังเสียบหล่อนได้นี่ ทนน้ำทนไฟ
เอาอยู่เลย
อืมเอาเพิ่ง
เอาเดี๋ยวเราปลาเบิดบัน
อืม
โอ้ยน้อง
เอาเบิด
คือเก่า
เอาไว้ไว้ สายยาเขาเบิดกล่องตัวเหรอ
อืมลอง
อืม อืม
ยังกินนอกพี่น้อง
ช่างผีเรียถวยล่ะ
อืม อ๋อ ก็แซ่บดีพี่น้องเลย
ลุยต่อ ไม่กินน้ำเศร้าเลย
เบิดคือเก่า
ยำลุยต่อ อันนี้ว่าเป็นเฮียครับฝนตก ฝนตกฝนตก
อืม
สุดยอด
แซ่บดีว่ะ โอ้ยพี่น้องเลย
เอาให้เบิด
งานเนียนๆเลย แซ่บพี่น้องเลยยังได้กับเบิดเนาะ อยากได้บ่พอ อืม มากินหัวมันเนาะ
สีแดงเหรอ เข้าสีแดง หมดเจ้าของต่างกันเลย
อืม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อือห่วย ไม่ใส่คือเหี่ยวเหี่ยวจ้ะ ห่วย เอา
นานฝนตกเลยพี่น้อง
กินไปมาคือปลาดุกทะเลปะเนี่ย
เนี่ย
มันสีนัว
มัน ว่าสิเบาอยู่
ปลาดุกทะเลปะ
อืม มันเป็นพี่น้อง โอ้ยครับบ้านเด็ดแซ่บไร
เหี่ยเข้าตา
เอ้า กูตายอยู่เดี๋ยวว่า
ตายสุด
อืม
อืม
แต่อันเนี้ย
เหลืออยู่ เหลือถ้วยกับจาน พ่ออยู่เลยล่ะครับพี่น้อง พ่ออยู่แหละ
ครับคลิปนี้ครับ ตำบักตัวครับปิ่งบรรดุครับแซ่บแห้ง โอ้ย กูได้วะ กูได้มาวะ
แฟนคลับแล้ว
ครับ
ยามได้สิลงเพิ่นว่าที่นี่
ปิ่งบักตัวครับกับอันนั้น
มีปิ้งปลาสิตัว
โอ้ย โอ้ยตายตาย
พูดผิดพูดถึงแล้วครับ
พี่น้อง นั่นก็ ตำบักตัว
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาดุกกับตำบักตัวพี่น้องกับผัก
ผักเบิดหน้า
แถวสวนเบิดหน้าคือเก่าครับแต่แม่งยังไงก็อย่าลืมอ่ะให้บามานอนเนี่ยมัน
ฝากติดตามครับ
ครับ
ในช่อง YouTube หรือหรือในเพจบ่าวเดชพากินเที่ยวครับ
ครับ อย่างไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนครับคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวเดชพากินหยังครับโปรดติดตามครับตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ